สวัสดีครับโจ ณัฏฐ์ธเดชนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ผมเองอยู่ที่บาหลีนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนช่วงเช้านะครับ ก็อยากจะได้ทานอาหารดีๆนะครับ มีโปรตีนสูงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาสาธิตการชงโปรตีน PROPLUS นะครับ ที่สามารถที่จะทานได้ทุกที่นะครับ ตอนนี้ผมเองอยู่ที่บาหลีทริปแคมปิ้งนะครับ ซึ่งวิวเป็นหลัก หมื่นล้านเลยนะฮะพันล้านหมื่นล้านนะครับ อยู่ริมทะเลนะครับ ซึ่งก็ เอ่อปกตินะครับ เวลาเราเดินทางเนี่ย เราจะหาอะไรกินที่มีโปรตีนสูงนะครับ เพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเราค่อนข้างยาก เพราะว่า อาหารมันก็จะมีแบบไส้กงไส้กรอกซึ่งเป็นเนื้อแปรรูปเนาะก็จะมีไข่ออมเล็ตอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่การที่เราจะได้โปรตีนนะครับ มันก็จะต้องแบบเอ่อ เรียกเตรียมตัวนะครับ แต่ถ้าเราเตรียมตัวให้ดีนะครับเราก็มีแค่ PROPLUS นะครับ แต่วันนี้จะสาธิตการใช้ตัวของมินนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นวิตามินเกลือแร่ ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อวันดังนั้นเนี่ยถ้าทานแล้วผสมกันไปเราจะได้อาหารครบห้าหมู่เลยทีเดียว เพราะว่าเรามีโปรตีนสูง เรามีวิตามินบีรวม และก็วิตามินรวม แล้วก็เกลือแร่รวมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอ่อเราจะได้อาหารครบห้าหมู่นะครับ และก็วิธีการชงนะครับ ก็จริงๆก็น้ำประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นะครับ มินค่อนข้างรสเปรี้ยวนะครับ ปกตินะครับ ก็จะสามารถใส่สักครึ่งซอง จะทำให้รสชาติกลมกล่อมนะครับ กับ PROPLUS จะได้เป็นรสช็อกโกแลตพันช์นะครับ ผมแนะนำว่าสักครึ่งซองมันก็รสชาติจะดี นะครับ เราจะได้วิตามินเกลือแร่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าเราใส่เต็มก็ได้นะครับ แต่อาจจะเปรี้ยวนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตแบบทำสูตรที่อร่อยแล้วกันเนาะ วันนี้นำเสนอสูตรที่อร่อย อ่า แล้ว PROPLUS นะครับ เวลาฉีกนะครับ ซองมันอาจจะใหญ่ ให้ฉีกสักครึ่งหนึ่งพอนะครับ จะได้เทไม่หกเลอะเทอะนะครับ เป็นการสาธิตนอกสถานที่จริงๆนะเนี่ย มันจะเหมือนภูเขาไฟนะครับเลยเนี่ย หอมช็อกโกแลตมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นช็อกโกแลตหอมเต็มปากเต็มเต็มเต็มจมูกผมเลยนะเนี่ย แล้วก็ เขย่า จริงๆมันจะละลายยากหรือง่ายเนี่ยมันอยู่ที่น้ำนะครับ ถ้าน้ำเย็นละลายยากหน่อย แนะนำว่าเราใช้แก้วนะครับ แบบเชคนะครับเขย่าซ้ายขวาก่อน วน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 นะครับอย่าเพิ่งเขย่าขึ้นลง เพราะว่ามักจะทำให้มีคราบของช็อกโกแลตหรือตัว PROPLUS ที่ติดอยู่ด้านบนนะครับ เขย่านี้ก่อนแล้วก็วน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 นะครับ คุณผู้หญิงก็เนี่ยใช้การหมุนก็ได้ มันละลายง่ายนะครับ เพราะว่า PROPLUS นี้ออกแบบมาสารอาหารนะครับครบห้าหมู่มีโปรไบโอติกและละลายน้ำง่ายนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวดูซิว่ามูส ดีไหม นี่อยากให้เห็นเนื้อข้างในฮะ เป็นช็อกโกแลตมูสโปรตีนสูงถึง ยี่สิบแปด กรัมนะครับ เอ่อเราต้องการประมาณ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว ผมน้ำหนัก เจ็ดสิบ ตอนตอนนี้ แปดสิบ นะครับ ก็ต้องการ แปดสิบ กรัมเบื้องต้นนะฮะ ขั้นต่ำนะครับ อันนี้ก็ได้ทั้ง สามสิบ เกือบ สามสิบ แล้วนะครับ ไปกินอาหารอีกสักสองมื้อก็ได้พอดีนะครับ รสชาติดีมากครับ ใส่มินรันครึ่งหนึ่งนะครับกำลังดีนะครับ มันออกช็อกโกแลตมูสมีความเป็น berry punch นิดหน่อยนะฮะ ละลายประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากได้โปรตีนดีๆนะครับ ยังไงลองมาทาน PROPLUS นะครับ เป็นโปรตีนที่พกพาสะดวก มีโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก มีพรีไบโอติกนะครับ ช่วยการขับถ่าย และเพิ่มภูมิต้านทาน แล้วก็มีเบต้ากลูแคนด้วยนะครับ ถ้าเรากินกับคู่กับมินนะครับ ให้วิตามินเกลือแร่อีก ยี่สิบสี่ นะครับ ชนิดนะครับ ถือว่าแบบเป็นอาหารครบห้าหมู่ที่ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ยังไงขอให้เป็นตัวเลือกของคนที่รักสุขภาพกันนะครับ สำหรับวันนี้คงเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในสถานที่ถัดไปครับ เจอกัน